บ
ครับผมดีเซลเล็ก
ค่าย
สันติสุรินทร์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
วัน3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สันติสุรินทร์ครับ
อยู่ที่ไหนเนี่ยค่ายนี้
อยู่จังหวัดสุรินทร์ครับ
อยู่ที่สุรินทร์เลยอยู่นั่นมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมแล้วมั้งครับ
มี โตเงินโตทองครับ
ก็คือเพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายเชิญเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
15ครับ
สูงเท่าไหร่
สูงประมาณ160
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
38
มวยสไตล์อะไรครับ
เขาครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเดชพยัคฆ์เนาะเคยต่อยเขาไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง เขามวยสไตล์อะไรเดชพยัคฆ์
มวยเขาครับ
วันนี้มาเจอเดชพยัคฆ์นะวางเกมวางแผนไงดี
ไปเรื่อยครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เรามีอะไรแก้ไขอุ้ยก็เวทีเนาะล่าสุดเราต่อยที่ไหนไว้ครับ
อยู่จังหวัดสุรินทร์ครับ
อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
แพ้คะแนนเหรอเวทแล้วนี้เลยมากรุงเทพวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่36 กิโลเมื่อกี้ชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวอยู่
ลดจุดหนึ่งเอาก็ดียืดเส้นยืดสายหน่อยเนาะร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับใครนะแจ้งเกิดในนี้ด้วยคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ3 โล 4 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ละ
40ครับกว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์กำลังใจผมนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ